คอนเสิร์ต BlackPink ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเป็นงานใหญ่ระดับอินเตอร์หลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงถูกจับตาว่าเป็นแนวทางการปรับรูปแบบงานบันเทิงหลังจากนี้ค่ะพบว่าไม่ได้ยกเลิกแต่ลดพลุขอความร่วมมือแต่งสีขาวดำและมีช่วงถวายความอาลัยก่อนเริ่มคอนเสิร์ตค่ะ
One minute silence to pay respect and tribute to Her Majesty's gracious benevolence and everlasting legacy.
การยืนถวายความอาลัยของผู้ชมรอบสนามราชมังคลากีฬาสถานแสดงความเคารพต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนี่เป็นภาพก่อนเริ่มคอนเสิร์ต BlackPink World Tour Deadline in Bangkok นะคะเป็นภาพเมื่อวานนี้ค่ะเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยแฟน BlackPink ยังยกให้เป็นที่เดียวในโลกที่เปิดภาพ เอ็ม วี บนจอข้างเวทีเป็นสีขาวดำค่ะก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ตนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นแสงสีเสียงกลับมาเป็นปกติค่ะสี่สาวเกิร์ลกรุ๊ปยังเสิร์ฟความสนุกจัดเต็มและยังเล่นกับ Soft Power ไทยค่ะ ทั้งสาวไทยของเราสาวลิซ่านะคะเธอปรากฏตัวในชุดกางเกงมวยค่ะชุดนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะคะส่วนอีกคนนึงค่ะโรเซ่มีซีนกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะหลังจากที่วันก่อนหน้านี้วันศุกร์ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตวันแรกในกรุงเทพเธอกินทั้งผัดไทยและชาไทยโชว์แฟนๆมาแล้วนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดที่สุดคือลดพลุเพื่อความเหมาะสมค่ะทำให้คอนเสิร์ตวันที่สองไม่มีภาพพลุส่งท้ายอลังการเหมือนในวันแรกซึ่งวันแรกนั้นเกิดขึ้นก่อนข่าวการสวรรคตของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะอันนี้เป็นภาพในวันแรกให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะ แม้ว่ามีเสียงแฟนๆส่วนหนึ่งนะคะเสียดายที่ไม่ได้เห็นพลุแต่นี่เป็นตัวอย่างการปรับรูปแบบโดยไม่ยกเลิกซึ่งแฟนเพลงก็รับได้ค่ะ